หากมองเบื้องหน้าเวลานี้ค่ะเหมือนกับว่าพรรคพลังประชารัฐตกเป็นรองค่ะเพราะถึงขนาดที่จะต้องออกโรงมาทวงเก้าอี้รัฐมนตรีกันผ่านสื่อค่ะแต่เกมการเมืองครั้งนี้ค่ะคงต้องอดใจรอกันอีกยาวๆนะคะเพราะดูเหมือนว่าหมากที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจงใจเดินอยู่เวลานี้ค่ะคือการโยนเผือกร้อนเอาความสุ่มเสี่ยงไปให้กับลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรอย่างจงใจค่ะเพราะการที่ฝั่งพลเอกประวิตรค่ะส่ง4รายชื่อไปเป็นรัฐมนตรีโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยเฉพาะการเจาะจงเสนอชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะเหมือนเดิมนะคะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากร้อยเอกธรรมนัสเคยมีคดีติดตัวในต่างประเทศค่ะเท่ากับว่าเรื่องนี้เป็นการวัดใจคุณทักษิณนะคะว่าจะปล่อยให้ลูกสาวนะคะโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้มีอันต้องพ้นจากตำแหน่งซ้ำรอยคุณเศรษฐาทวีสินหรือไม่และจากเหตุการณ์ที่บิ๊กป้อมค่ะเสนอชื่อ4รายชื่อซ้ำค่ะทำให้ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสเองนะคะต้องเปลี่ยนเอาชื่อของตัวเองออกค่ะแล้วก็ใส่ชื่อของคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์และคุณอัคราพรหมเผ่าน้องชายของเขาเข้าไปแทนค่ะหมายความว่านะคะหากตั้งครม.สำเร็จค่ะร้อยเอกธรรมนัสก็อาจจะเป็นเพียงแค่คนที่อยู่เบื้องหลังเท่านั้นค่ะแม้วันนี้นะคะร้อยเอกธรรมนัสและก็สสพรรคเพื่อไทยหลายคนจะพากันออกมาแสดงความไม่พอใจไปที่พลเอกประวิตรนะคะโดยคุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อและก็รองโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยค่ะจะมีการพิจารณาความชัดเจนกรณีที่พรรคพลังประชารัฐจะยังอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปหรือไม่เนื่องจากมีสสของพรรคหลายคนค่ะแสดงความไม่สบายใจที่ผ่านมาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่เคยแสดงความจริงใจในการเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็อาจจะดูถึงความจำเป็นนะคะว่าอาจจะดึงพรรคประชาธิปัตย์เข้าเสริมทัพแทนค่ะแต่สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรหวั่นไหวนะคะเนื่องจากวันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะบิ๊กป้อมได้นัด18สสในปีของเขานะคะมารับประทานอาหารร่วมกันค่ะคล้ายกับว่าเป็นการจงใจแสดงพลังโต้กลับเกมการต่อสู้นะคะสำหรับพลเอกประวิตรค่ะหากเป็นไปตามที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งนะคะระบุไว้ก็ถือว่าน่าสนใจค่ะเนื่องจากคุณสมชัยบอกว่าเมื่อทหารแก่ไม่ยอมตายนะคะดังภาษิตที่ว่า The old soldier never die ทหารแก่ไม่มีวันตายดังนั้นเมื่อทหารแก่กำลังจะถูกเอาให้ตายทหารแก่ย่อมไม่ยอมตายเดี่ยวคนเดียวทั้งนี้นะคะหากพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะหยิบเอาชื่อนะคะที่ไม่ได้มาจากมติของพรรคพลังประชารัฐไปเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาจริงค่ะเกมต่อไปก็คือการใช้กติกาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง การใช้วินัยของพรรคพลังประชารัฐไปจนถึงการใช้ระเบียบของพรรคพลังประชารัฐค่ะและอาจลุกลามไปถึงเรื่องของจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามมาค่ะเมื่อเกมการแตกหักระหว่างคุณทักษิณกับบิ๊กป้อมนะคะมาถึงจุดสุดท้ายเมื่อไหร่ค่ะเกมเอาคืนจากบิ๊กป้อมก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะและว่ากันว่านะคะอาจจะเป็นการเอาคืนทั้งในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสไปถึงคุณแพทองธารให้เดือดร้อนกันทั่วหน้าค่ะ